ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ดิฉันวรรณา อาสาด้วยหัวใจนะคะวันนี้มาร่วมกับสำนักงานเขตทำกิจกรรมตักบาตรอาหารแห้ง เราเป็นประชุมสัญจรนะพี่ต้อยเนาะ ก็เรียกเป็นการประชุมกรรมการประจำเดือน เดือนนี้ก็เป็นประชุมสัญจรเหมือนเดือนที่แล้วนะคะ ก็จากประชุมที่สำนักงานเขตมาสัญจรที่วัดวชิรธรรมสาธิต คณะกรรมการเลขาและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตหลายๆฝ่ายก็มาร่วมกันทำกิจกรรมใส่บาตรอาหารแห้งวันนี้ ก็ได้บุญ2ต่อ นะคะเนื่องจากพระสงฆ์ท่านรับไปแล้วเนี่ย ท่านก็จะเอาปัจจัยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น แต่ของที่ได้เนี่ยท่านจะให้สำนักงานเขต เอาไว้เยี่ยมผู้ป่วยที่เป็น ติดบ้านติดเตียงครอบครัวที่อยู่อย่างยากลำบากตามชุมชนเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในการตักบาตรวันนี้กันนะคะ
พี่
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตนะแล้วก็ผู้นำชุมชนก็ทยอยกันมาหลายชุมชนแล้วนะคะก็ได้ทักทายสวัสดียามเช้ากัน
ไม่ของว่ามันแบบนี้ไงเลยก็ไม่อยากเอาออก <laughs> ไม่ใช่
อะไรเอ่ย อะไรอ่ะอ๋อมาม่า
ก็แบบใส่องค์ละห่อละห่อไปเลย
อ๋อ ดีที่บ้านก็รู้แบบกระทันหันน้องโอไปบอกเมื่อคืนก็เลย มีมาม่ามีอะไรที่ซื้อไปให้ กับคนอื่นก็อยู่แล้วก็เลยหยิบมาด้วยก็พอใส่บาตรพอดีอ่ะ
ไงหนูจะซื้อติดรถไว้เงี้ย
สวัสดีพี่นุ้ย
อันนี้เอามาแจกกินใช่ไหมคะเนี่ย
อปปลทั้งคู่เลยนะคะก็ทำงานในเขตพระโขนงเราแข่งขันมีเหตุที่ไหนก็ไป ค่ะ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะ ร้องเพลงเพราะด้วย นักร้องเสียงทองประจำเขต ถ้ามีใครแจ้งชุมชนไหนมีครอบครัวอยู่อย่างยากลำบากก็ขอกับฝ่ายสุชาติไปลงพื้นที่ไปมอบของกัน หลังใหญ่สีขาวตรงนี้เป็นกุฏิของ เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมนะคะ นี้ก็เป็นศาลาใหญ่ สำหรับ ประกอบกิจกรรมทางศาสนานะคะ พระสงฆ์สามเณรท่านก็จะฉันเพลด้านล่าง วันนี้เราจะใส่บาตรกันด้านนี้นะคะ 9 โมง 10 โมงแล้วก็จะขึ้นไปประชุมที่ชั้น 2 เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนไปจัดสถานที่เปิดแอร์รอแล้วนะคะ เห็นไฟเปิดไว้แล้ว คณะกรรมการชุมชนก็ยังมากันไม่กี่ท่านนะคะ จะมาก็ 10 โมงได้เวลาประชุมเลย มาช่วงเวลานี้ก็คือคนที่จะร่วมตักบาตรอาหารแห้ง
ไม่มีเลย นี่คือสีนั่นไง ไม่ใช่เด็กกันนะ ตัวนี้
ใส่ไปทั้งกล่องดีกว่าเนอะไม่ต้องแกะ
ไม่หรอกก็ เดี๋ยวเขาก็ไปเอาไว้ในนั้นไงถ้า
ไม่มีแค่นี้
แกะเป็นอันแล้วมันก็อันเล็กๆไง
ใส่เป็นกล่องดีกว่า กระแทกก็จะได้ไม่แตกเนาะ
ใช่
นี่มันน่าใจ เรื่องไม่เอาละ ยังอยากเจออีก
ใส่บ้าง มัวแต่ถ่ายเดี๋ยวไม่ได้ใส่
เดี๋ยวไม่จะโผล่หน้า มันตะแกรงได้ยังไงวะ ตะแกรงนี่มันติดไหม ติดหมด มีไม่ บ้านใกล้ๆไม่ต้องรู้สึกตัว บุญอยู่ตรงนี้ทำบุญอยู่ เร็ว
เต็มบาตร
อาจารย์ทิ้งไปอะไรบาทก็ อ๋อ รับพร รับตรงนี้ รับตรงนี้ เลยนะพอไม่ต้อง
จน ขวดน้ำ
นั่งตัวนอนเลย นอนเลย
ขอเจริญพรท่านผอ.ที่ แล้วก็คณะผู้บริหารเขตและก็ญาติโยม ที่มาบิณฑบาตในวันนี้ อาตมาภาพในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มอบของให้เป็นแรงใจ และก็ขออนุโมทนาบุญได้บุญ2 ต่อ แล้วก็ขออ้างถึงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาอภิบาลปกป้องคุ้มครองให้โยมและครอบครัวจะมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมกันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการมีอายุความสำเร็จจงความสำเร็จตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเทวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท อันโตสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาป
กรรมใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2เตรียม ไปเซ็นชื่อแล้วก็จองที่นั่งในห้องประชุมกัน บนศาลาใหญ่ กิจกรรมใส่บาตรข้างล่างเราก็ขึ้นมาข้างบนชั้น2เลยนะคะ บนศาลาใหญ่เจ้าหน้าที่เขตก็มาตั้งโต๊ะให้พวกเราลงทะเบียนชื่อเข้าร่วมประชุม เดี๋ยวมาลงทะเบียนชื่อแล้วเดี๋ยวดู ว่าวันนี้ในการประชุมจะมีปัญหาอะไรที่จะต้องแลกเปลี่ยนแล้วก็ร้องเรียนกันนะคะ
ชื่นใจหน่อย
แอร์เย็นๆเนาะ ขึ้นมารับแอร์กัน เพิ่งจะ9 โมงกว่านะคะกำหนดประชุม10 โมง
แหมชื่นใจเนอะ
อยู่ข้างล่างร้อนพอขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่นทันทีเลย
เขายังเปิดให้เข้าอยู่ ชื่นใจหน่อย
แอร์เย็นๆเนาะ ขึ้นมารับแอร์กัน เพิ่งจะ9 โมงกว่านะคะกำหนดประชุม10 โมง
แหมชื่นใจเนอะ
อยู่ข้างล่างร้อนพอขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่นทันทีเลย
เขายังเปิดให้เข้าอยู่
โซน3 โซน3ตรงนี้เลยค่ะแถวนี้แถวนี้แถวนี้มานี่เลย ตรงนี้โซน2โซน2อยู่นี่
มันต่อแล้วนี่
โซนไหนแม่ สี่ด้านนู้นแถวที่สี่เลย
สามใบแรกอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวนะคะโซนหนึ่งด้านนี้นะคะใครรู้ตัวว่าอยู่โซนหนึ่งมาด้านนี้จ้า
สอง
โซนสองโซนสองด้านโซนสองก็ด้านนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่อันดับสูงนี่นะจ๊ะสองคนนี้จ้ะ
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยโซนสองพี่ตุ้ยดูนี่ด้านหน้าโซนสองโซนเดียวกันนะเฉลียงห้า
โซนอะไรนะ เรียงห้าอยู่นี้จ้ะ เดี๋ยวโซนสามเดี๋ยวนะ นี่ หนึ่ง
คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ สารที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เป็นศูนย์ ทำได้ไหมครับอีก41 ปีข้างหน้า ไม่น่าได้
ทำไม่ได้เพราะอยู่ไม่ถึง
อยากให้ทุกท่านนะครับ อยากให้ทุกท่านลองเพื่อที่จะไปดูเป้าหมายพร้อมๆกันอีก41 ปี ครับก็อยากจะ
ก็ดิฉันขอปิดการประชุมค่ะ
<laughs>